สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญาณนาถถาวรสวัสดิ์นะคะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่ 10 ค่ะ วันนี้จะมาปรับแก้คะแนนสอบกลางภาคเรียนค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ What kind of acids that the virus introduce it into cell does disease occur? คำตอบของข้อนี้นะคะ ก็คือกรดนิวคลีอิกค่ะ ที่เป็นสาเหตุที่ตอบว่าเป็นกรดของนิวคลีอิกนะเป็นกรดนิวคลีอิกนะคะ มาจากประโยคนี้เลยค่ะ ก็คือ ขออนุญาตเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือ All virus have a core of nucleic acid ค่ะ แล้วก็อีกประโยคนึงนะคะ ก็คือ The gene of the virus are in its core in the form either in ขออภัยค่ะ in the form either DNA or RNA ค่ะ ซึ่งตัว RNA นะคะ ตัว RNA เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะเขาคือกรดนิวคลีอิกนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบกรดนิวคลีอิกนะคะ ต่อไปข้อ 2 What genetic material can we find in the virus? ข้อนี้นะคะตอบข้อ D ค่ะ Both A and B ก็คือเป็นทั้ง DNA เป็นทั้ง DNA แล้วก็ RNA ค่ะ มาจากประโยคเดิมเลยค่ะ ก็คือ The gene of the virus are in its core in the form either DNA or RNA นะคะ ก็คือเราก็จะสามารถพบเห็น ก็คือในยีนเนี่ย เราสามารถเจอทั้ง DNA แล้วก็ RNA ได้นะคะ ก็คือมีทั้งสองอันเลย ก็คำตอบก็เลยเป็นข้อ D นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันที่ cloze passage ค่ะ เริ่มจากอ่านไล่ไปเลยนะคะ A virus is an infectious microbe consisting of a segment of blank acid นะคะ เขาให้คำใบ้มาด้วยว่าเป็นeither RNA or เอ้ย either DNA or RNA ค่ะ ก็คือเป็นได้เป็น DNA หรือ RNA นั่นเองค่ะ ซึ่งจากข้อที่แล้วจากmessage ที่แล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นกรดนิวคลีอิกค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อ 2 ต่อเลยนะคะ ก็คือ Surround by protein coat protein coat โอเคค่ะ ขออภัยค่ะ Surround by a protein coat a virus cannot replicate alone. Instead, it must blank cell นะคะ ก็คือคำตอบข้อที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นคำว่า infect ค่ะ ซึ่งสาเหตุที่ตอบข้อนี้นะคะ ก็คือเพราะว่า infect เนี่ยแปลว่าติดเชื้อค่ะ ซึ่งเป็น ซึ่งคำว่า infect เนี่ยจะถูกต้องตามหลัก grammar ค่ะ เพราะว่าคำว่า infection นะคะคำนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น noun ส่วนคำว่า infect นะคะ อันนี้คือเขาก็จะเป็นกริยาช่อง 2 หรือ 3 นะคะ ก็จะไม่ใช่verb 1 ส่วน infectivity นะคะ ก็คือก็เป็น noun เหมือนกัน หมายถึงความสามารถในการติดเชื้อค่ะ ซึ่งสามอย่างนี้เนี่ยจะไม่ถูกหลัก grammar นะคะ เพราะว่าข้างหน้า infect เป็น it must นะคะ เป็น it must ก็จะไม่ตรงตามหลัก grammar ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ And use component of the host cell to blank copy นะคะ ก็คือข้อที่ 3 ตอบ make ค่ะ เพราะว่าคำว่า made นะคะใน choice A เป็นกริยาช่อง 2 หรือ 3 นะคะ หมายถึงสร้างแล้วนะคะ ไม่เหมาะที่จะตอบค่ะ ส่วนข้อ C นะคะ เป็นกริยาเติม ing ใช้ต้องมี verb to be นำหน้านะคะ ซึ่งไปใช้ในรูปนี้ก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ได้มี verb to be นำหน้า ส่วน is made นะคะ ก็คือประโยคจะเปลี่ยนเป็น passive voice ซึ่งไม่เหมาะกับบริบทค่ะ ใช่ เพราะว่าตรงนี้เขาเป็นไม่ใช่เป็น passive voice นะคะ เหมาะกับ passive voice โอเคค่ะ ก็ฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ B ค่ะ ต่อไปข้อ 4 ข้อนี้ตอบ host ค่ะ เพราะว่าในตัวเลือกอื่นนะคะ พืชหรือว่า plant เนี่ย ไม่ใช่คำที่ครอบคลุมเซลล์ไวรัสที่ติดเชื้อได้ค่ะ เออลืมอ่านขอโทษขออภัยค่ะ Copy of the itself often a virus end up killing the ตืดเซลล์นะคะ ก็คือ host cell เนี่ย มันก็จะเป็นคำที่ค่อนข้างครอบคลุมถึงเซลล์ที่จะสามารถติดไวรัสได้ค่ะ แล้วก็โอเค plant ขออนุญาตอธิบายใหม่อีกรอบนะคะ plant cell เนี่ยจะเป็นพืชนะคะ ซึ่งไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดของเซลล์ที่จะติดเชื้อไวรัสนะคะ ส่วนคำว่า viral นะคะไม่เหมาะกับบริบทที่พูดถึงเซลล์ค่ะ เพราะว่าviral มันจะเป็นการพูดถึงการแบบว่าแพร่กระจายใช่ไหมคะ การแพร่กระจายการติดเชื้อ host นะคะ ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ส่วน hosting นะคะเป็นคำนามค่ะ ซึ่งหมายถึงการเป็นเจ้าภาพนะคะ ไม่เหมาะกับในบริบทที่อยู่นะคะหมายถึงว่าไม่เหมาะในบริบทของรูปประโยคนี้นะคะ เพราะว่าเป็น host cell แต่ว่า hosting มันเป็นแบบว่าคำว่าแบบขอโทษขออภัยค่ะ hosting เนี่ยเป็นคำนามนะคะ ซึ่งจะผิดหลัก grammar ค่ะ ข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 ตอบข้อ A ค่ะ damage เพราะว่าถ้าเป็น choice B นะคะ damage เนี่ย damage แบบนี้นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ ซึ่งหมายถึงได้รับความเสียหายแล้วไม่เหมาะกับโครงสร้างประโยคที่ต้องการคำนามค่ะ ซึ่งก็คือ in the process นะคะเขาcausing 5 to the host นะคะ organism ก็คือน้องเป็นคำคุณศัพท์ ข้อ B เนี่ยเป็นคำคุณศัพท์นะคะ ส่วนในรูปประโยคเนี่ยต้องการคำนามนะคะ ส่วนข้อ C ก็เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกันค่ะ หมายถึงที่กำลังสร้างความเสียหายค่ะ ส่วนข้อ D นะคะ to damage จริงๆ เป็นกริยา infinitive ค่ะ ก็ไม่ถูกหลัก grammar อีกเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็น part ของ vocabulary ค่ะ เริ่มจากข้อแรกกันเลย ข้อแรกนะคะ Ananda love party ขออภัยค่ะ Ananda love partying, meeting people and talking to them. He so นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C ค่ะ He so outgoing นะคะ ก็คือเป็นลักษณะนิสัยของคนที่ชอบงานปาร์ตี้ ชอบเจอผู้คน เป็นคนเข้าสังคมเก่งค่ะ ต่อไปนะคะ Laura's manager gave him some very helpful blank about her work performance นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ feedback ค่ะ เพราะว่า feedback เนี่ยก็คือมันเป็นคำแปลก็คือข้อเสนอแนะนะคะ ก็คือผู้จัดการของลอร่าเนี่ยให้ feedback กลับมาก็คือให้ข้อเสนอแนะกลับมาทำให้เกี่ยวกับการทำงานของเธอค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ Before teacher could teach, they had to get a ก็คือตอบข้อ C นะคะก็คือนะคะข้อ B ก็คือ license นะคะ license นะคะก็คือใบอนุญาต ก็คือก่อนที่ครูจะเข้าสอนคำแปลของคำถามนะคะ ก่อนที่ครูจะเข้าสอนพวกเขาต้องได้ใบอนุญาตก่อนก็คือใบประกอบวิชาชีพครูนั่นเองค่ะ การปรับแก้คะแนนสอบกลางภาคก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ